Good morning, I'm Teacher Brent.
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนครับ ผม Teacher แจ็คกี้ครับ
Welcome to the English Corner.
Hi Brent, what is the topic today?
So today the topic is Phrasal Verbs Part two.
อ่าวันนี้มาเป็นเรื่องของ phrasal verb หรือกริยาวลีตอนที่สองนะครับอ่าครั้งที่แล้วถ้ายังจำกันได้อยู่เราเสนอเรื่อง phrasal verb หรือกริยาวลีตอนที่ หนึ่ง ซึ่งคำกริยาวลีหรือ phrasal verb เนี่ยนะครับอาอย่างที่บอกไว้ครั้งที่แล้วเนี่ยเวลามันมาประกอบร่างก็คือเอาคำกริยาตัวเดิมมานะครับ แล้วก็ประกอบด้วย preposition หรือต่อท้ายด้วยคำว่า adverb นะครับ ความหมายโดยส่วนใหญ่แล้วจะเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเลยจากความหมายเดิมของคำกริยานั้น แต่วันนี้ครับวันนี้เป็นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเป็น phrasal verb เหมือนกัน แต่เมื่อหลังจากที่เอามาประกอบร่างกันแล้วก็คือเอาคำกริยามาต่อท้ายด้วย preposition หรือเป็นคำกริยาต่อท้ายด้วย adverb แล้วเนี่ยความหมายของมันค่อนข้างจะเหมือนเดิมจากตัวกริยาตัวเดิมมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเสนอให้ดูสัก สาม ตัว สามคำ สามตัวอย่างนะครับ รอดูเลยนะครับ
Okay, so the first one is eat out. Teacher Jackie, can you guess the meaning of that?
เดาครับวันนี้เดาอ่า phrasal verb eat out eat out เกิดจากคำกริยาตัวเดิมเขาคือคำว่า eat อืมทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่า eat แปลว่ากินนะครับ out อ่า out อืมน่าจะแปลว่าอะไรครับ ข้างนอก get out go out outside outdoor น่าจะแปลข้างนอกเออถ้ามารวมกันเป็น phrasal verb ที่เรียกว่า eat out มันน่าจะแปลว่าไปกินอะไรสักอย่างข้างนอกแน่ๆเลย So eat out means going to eat outside.
That's correct. So eat out means going to eat outside. Uh, an example of this sentence would be, we will eat out tonight.
อ่าตัวอย่างประโยคนะครับ We will eat out tonight. We will eat out tonight. พวกเราจะไปกินอาหารกันข้างนอกคืนนี้ครับ
It's very nice of Aunt Ruby to invite us to dinner at Restaurant Le Poche.
It won't be as good as Whopper Whoopie. They have real food.
And your cousin Steve will be there too, boys.
Darlings!
Aunt Ruby!
Oh, mwah, mwah. I recommend <coughs> Lait de cochon avec les yeux du mouton.
Order for me, Aunt Ruby. I eat everything.
Yes, perhaps Aunt Ruby should order for all of us.
Excellent idea.
No way! I've got to eat everything on my plate, so I'm ordering for myself. Which one is the hamburger and chips?
Number two is run away.
Teacher Jackie, can you guess the meaning of that?
อันนี้ง่ายชัวร์เลย Run away คำกริยาคือ run แปลว่าวิ่ง มีคำว่า away มาต่อท้ายเพื่อกลายเป็น phrasal verb หรือกริยาวลี run away ถ้าให้เดาความหมายความหมายก็น่าจะเกี่ยวกับการวิ่ง away ก็แปลว่าอะไรออกไปออกไปไกลๆไปห่างๆถ้าให้เดาความหมายของ phrasal verb run away น่าจะแปลว่าวิ่งออกไปวิ่งหนีออกไปประมาณนี้ใช่ไหมครับ
Yes, that's correct. Um, a simple example of this sentence would be, she runs away from home.
ประโยคนะครับ She runs away from home. She runs away from home. She คนนั้นนะครับผู้หญิงคนนั้นอ่ะได้วิ่งออกไปจากที่บ้านนะครับ She runs away from home อ่าฮะ
Okay. The next example is add on. Teacher Jackie, can you guess the meaning of this?
โอเค Phrasal verb add on คำกริยามันก็คือ add แล้วก็มี on ต่อท้ายกริยาตัวเดิม add มันแปลว่าบวกแปลว่ารวมเข้าไปเพิ่มเข้าไปมี add มี on add on ก็น่าจะแปลว่าเอารวมเข้าไปเอาเพิ่มเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ
Correct. And a simple example of using add on in a sentence is, I will add on fruits with my dinner.
อ่าใช่เลย I will add on fruits with my dinner. I will ฉันจะฉันจะอะไรครับ add on ฉันจะเพิ่มเข้าไปเพิ่มอะไรครับ fruits. I will add on fruits ฉันจะเอาผลไม้เนี่ยเพิ่มเข้าไปในไหน with my dinner กับมื้ออาหารเย็นเรานั่นเองครับโอเคนะครับครับอย่างที่กล่าวมาสักครู่นี้วันนี้เราเสนอคำกริยาวลีที่ความหมายนี่เราสามารถเดาได้เลยนะครับจากกริยาตัวเดิมมันเพราะว่าหลังจากที่เป็น phrasal verb หรือเป็นกริยาวลีแล้วเนี่ยความหมายมันจะไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่เลยนะครับอย่างวันนี้เราเสนอไว้สามคำสามตัวอย่างนะครับมีอะไรบ้างนะครับ
Eat out.
eat out ก็คือคำกริยาวลีตัวนี้แปลว่าการออกไปทานอาหารข้างนอกนั่นเองนะครับนอกบ้าน
Run away.
ตัวที่สอง phrasal verb ตัวที่สองก็คือ run away มันแปลว่าอะไรครับก็คือการวิ่งหนีออกไปจากที่ใดที่หนึ่งนะครับ run away นะครับ run away from home นะครับ
Add on.
ตัวที่สามอันนี้นะครับ phrasal verb ก็คือ add on add on add มันแปลว่าบวกแปลว่าเพิ่มพอเป็น phrasal verb add on มันก็แปลเหมือนเดิมนะครับก็คือการเพิ่มอะไรเข้าไปนั่นเองนะครับการบวกหรือการเพิ่มหรือการรวมอะไรเข้าไป อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็คือ สาม ตัวอย่าง สาม คำของ phrasal verb ที่ความหมายไม่ค่อยได้เปลี่ยนไปจากตัวเดิมนั่นเลยนะครับ นักเรียนลองฝึกๆกันนะครับ ลองหัดแต่งประโยคกันนะครับ แล้ววันหนึ่งเราจะเก่งภาษาอังกฤษครับ We have to say goodbye today.
Okay, I hope this was useful and see you again the next time in the English Corner.
โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Bye bye.